หนึ่งวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าให้เกลี้ยงนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยใช้แค่โฟมล้างหน้าอย่างเดียว สบู่ล้างหน้าอย่างเดียวก็พอแล้ว วันนี้แซกำลังจะบอกพี่ๆทุกคนเลยค่ะว่าการที่เราใช้แค่โฟมล้างหน้าอย่างเดียวล้างหน้า การที่เราใช้สบู่ล้างหน้าอย่างเดียวล้างหน้าตัวนี้ไม่สามารถทำความสะอาดออกได้เกลี้ยง และรู้ไหมคะ ถ้าเราทำความสะอาดผิวไม่เกลี้ยงอะสิ่งที่เกิดกับผิวของเราคืออะไร มันจะทำให้เกิดการสะสมการอุดตันของรูขุมขนทำให้สิวเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นค่ะ วิธีแก้ไขค่ะใจแนะนำนะคะให้เน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้ามากๆเลย และตัวที่เราจะใช้นะคะ แนะนำเป็นตัวเช็ดเครื่องสำอาง และเวลาที่เราจะเลือกใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ต้องเลือกที่เป็นรูปแบบเนื้อครีม หรือว่าเนื้อโลชั่นนะคะ อย่าใช้ในรูปแบบของที่มันเป็นแบบน้ำแล้วเช็ดออกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในกระบวนการการผลิตค่ะ ในการใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางที่เป็นรูปแบบครีม มันสามารถที่จะทำความสะอาดสิ่งสกปรกนะคะ ที่ละลายน้ำได้และละลายไขมันได้ ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าเราสามารถทำความสะอาดได้ครบจบทุกกระบวนการ จากนั้นค่ะเราใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยล้างโฟมอีกทีนึง และมักจะมีคำถามเยอะมากๆกับทรายเลยนะคะว่าเฮ้ยแล้วถ้าไม่แต่งหน้าต้องใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางหรือเปล่าทรายบอกเลยค่ะว่าอย่างน้อยนะคะ เราต้องใช้ตอนเย็นนะคะ วันละหนึ่งครั้งทุกวันอย่างแน่นอน ก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะมีความสะอาดเพียงเท่านี้เองค่ะ ปัญหาสิว ปัญหาต่างๆ ทาครีมไม่ซึมก็จบในปัญหาเดียวกันหมดเลยนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ ตัวเช็ดเครื่องสำอางสามารถพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ